สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวง ของชาวปีมะเมียครึ่งปีหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็จะเป็นการทำนายโดยทั่วไป ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ยังไงก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะว่าชาวปีมะเมียในช่วงครึ่งปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตโดยรวมก็คือไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ชอบความก้าวหน้า ชอบการเดินทาง ชีวิตมักไปได้ดีที่อื่นนะคะ มักเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง ชีวิตจะลำบากตอนแรกแต่จะสุขสบายในภายหลัง ส่วนเรื่องความรักมักเสียสละเพื่อให้คนอื่นมีความสุขนะคะ ตัวตนของคุณในครึ่งปีนี้นะคะได้ไพ่ Magician นะคะ Magician สำหรับครึ่งปีนี้ มองว่าใช้ชีวิตสุขสบายนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเลิศเลอ perfect มีความฉลาดรอบรู้และเชี่ยวชาญ มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ พูดคุยติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็การติดต่อพูดคุยไม่ว่าจะทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมดบอกได้เลยนะคะสำหรับครึ่งปีนี้ชาวปีมะเมียนะคะ ส่วนด้านการงานนะคะได้สองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าสามไม้เท้าแปดไม้เท้านะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณนะคะสำหรับครึ่งปีนี้บอกได้เลยว่าการงานของคุณโดดเด่นนะคะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน การงานของคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการวางแผนเกี่ยวกับการงานไว้อย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะวางแผนลงทุนค้าขายทำธุรกิจอะไรก็อย่ารอช้านะ สามารถทำได้เลยนะคะเพื่อนๆ สามารถทำได้เลยนะคะ บางคนยังลังเลนะ เหมือนกับว่าคุณอะกลัวๆกล้าๆ จะลงทุนดีไหม กลัวจะไม่ได้กำไร กลัวจะขาดทุน แต่ถ้าคุณมัวแต่กลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ คุณก็ไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จเป็นยังไงนะคะ ยังไงขอให้ตัดสินใจลงมือทำนะคะ แล้วก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดนะ เกี่ยวกับการงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสเกี่ยวกับการงานของคุณโดดเด่นมากนะคะ ส่วนการงานเกี่ยวกับบริษัทองค์กรรัฐวหารัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ดีขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ และคุณก็เป็น ที่รักของหัวหน้าเจ้านายด้วย หรือบางคนกำลังมีแผนการเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ ลักษณะบางคนกำลังรออยู่นะ เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศท่องเที่ยวหรือว่าทำงานก็ตามนะคะ มีโอกาสได้ไปอยู่นะ ไม่เกินสิ้นปีประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ลักษณะว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางประมาณช่วงตุลาคม ให้อดทนรออีกนิดอีกนิดนะคะ บางคนต้องการไปต่างประเทศ หรือบางคนไปแล้วได้ดีนะ บางคนไปทำงานไกล ไปทำงานต่างประเทศ ไปแล้วดีนะคะ ไปแล้วรวยทุกคน ส่วนบางคนต้องการเปลี่ยนงานหรือว่ารองานอยู่ ก็จะได้รับข่าวดีในหน้าที่การงาน เร็วๆนี้นะคะ คำเตือนนะคะ คำเตือนให้ระวังเกี่ยวกับบริวารเพื่อนคนรอบข้างนะคะ เกี่ยวกับบริวารของคุณได้เก้าไม้เท้านะ เหมือนกับว่าค่อนข้าง อึดอัดใจนะ เกี่ยวกับบริวารคนรอบข้างเพื่อนฝูง หรือว่าคนในที่ทำงานนะคะ ให้ระวัง การใส่ร้ายป้ายสีลับหลังนะ ระวังคนเหมือนจะหวังดีแต่ประสงค์ร้าย หรือคุณเองก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเพื่อนฝูงสังคม อยากจะห่างๆออกมาก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณพยายามตีตัวออกห่างจากสังคม จากเพื่อนฝูงนะคะ รู้สึกเอือมละอา อยากจะเลิกคบเพื่อนบางคนก็ได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำตัวไม่ดี คุณก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากคบต่อไปแล้วนะคะ ทำให้คุณเสียหายด้วย คุณก็เหมือน ออกห่างมาเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเพื่อนบางคนคบไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่ช่วยอะไรมีแต่ซ้ำเติมคุณนะ และให้ระวังคำพูดที่จะทำให้กระทบกระเทือนใจคนอื่นด้วยนะคะ เพราะคุณเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะ เสแสร้งไม่เป็น ก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนไม่ชอบใจคุณนัก เพราะคุณรู้เท่าทันคนอื่น ดังนั้นก็ขอให้ปิดหูปิดตา ปิดวาจา เอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ อะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง หรือว่าอะไรที่นิ่งได้ก็นิ่งนะคะ ส่วนทางด้านการเงินนะคะ ตำแหน่งการเงินของคุณ โดดเด่นมากนะคะ ได้หนึ่งเหรียญ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ได้หนึ่งเหรียญเก้าเหรียญนะ บอกได้เลยว่าการงานการเงินของคุณ ได้หนึ่งเหรียญแปดเหรียญแล้วก็สิบเหรียญเป็นไพ่สรุปนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณนะ บอกได้เลยว่ามีแต่รวยแล้วรวยอีกนะคะ รวยแบบไม่เลิกเลย มีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบาย มีเงินก้อนโต มีโอกาสเป็นเศรษฐีเงินล้านตามๆกันนะคะ มีเงินเข้ามาหลายทางใช้จ่ายไม่ขาดมือ บางคนหมดหนี้หมดสินครึ่งปีนี้เลยนะคะ ชาวปีมะเมีย คุณจะอยู่แบบสุขสบาย บอกได้เลยว่าอยู่แบบสบายใจหายห่วงนะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของคุณ มีเงินเหลือเก็บเหลือกิน โชคลาภมีเข้ามาไม่ขาดสาย ช่วงเนี้ยเป็นโอกาสทองฝั่งเพชรของคุณเกี่ยวกับการเงินการทองเลยนะคะ ชาวปีมะเมียนะคะ มีความเป็นอยู่สุขสบายเห็นไหมเก้าถ้วย มีคนเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็ภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะเก้าเหรียญเห็นไหม การเงินของคุณไม่ต้องอะไรมากนะคะ เป็นคุณนายได้เลยนะ แล้วก็สิบเหรียญ อนาคตของคุณ ถือว่าเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งเลยนะคะ อย่างน้อยคุณก็มีเงินเก็บเงินกิน สุขสบายนะคะ เพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี แล้วก็หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญน่ะ ไม่ต้องเอาอะไรแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ แต่ยังไงถ้ามีเงินแล้วก็แบ่งเงินไปทำบุญนะคะ บริจาคทานให้คนยากไร้ก็จะเป็นการหนุนนำชีวิตให้สุขสบายยิ่งขึ้นนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ โชคดีตามๆกันนะคะ ทั้งงานทั้งเงินนะ ชาวปีมะเมียนะคะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ในตำแหน่งเกี่ยวกับสุขภาพของคุณไม่ค่อยดีนะคะ ได้แฮงแมน เหมือนกับว่าคุณจะปวดหัวบ่อยๆนะ ความดันสูง ความเครียด หรือมีอาการปวดกระดูกแขนขา ระบบช่วงท้อง กรดไหลย้อนนะคะ ขอให้คุณพักผ่อนมากๆ และก็ดื่มน้ำเยอะๆ กินอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะ ตรงต่อเวลาดีที่สุด ไม่มีโรคเป็นลาภอัปเสริฐนะคะ ขอให้คุณดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ แล้วก็คนที่คุณรักด้วยนะคะ ถือว่าในช่วงนี้สุขภาพของคุณก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ ส่วนคำแนะนำนะ คำแนะนำ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพคุ้มครองอยู่นะ เป็นคนมี sixth sense นะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณ magician น่ะ คุณเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นยำ คาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไร จะคิดอะไร จะพูดอะไร คุณจะรู้สึกได้ว่าเขามาดีมาร้ายนะคะ คุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะ คุณมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ แล้วก็มีสัญชาตญาณรับรู้ล่วงหน้า มีเจ้าที่เจ้าทางภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยให้คุณดีมากนะคะ เหมือนกับว่าภายในบ้านที่อยู่อาศัยของคุณอยู่เย็นเป็นสุขนะ ขอให้คุณทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณทำบุญถวายอาสนะพระเก้าผืน สิบสองผืน ตามกำลังทรัพย์นะคะ เพื่อหนุนนำ เพื่อหนุนนำให้คุณมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าการทำบุญเรายิ่งทำเราก็ยิ่งได้นะคะ ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้รับนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันสิในหลายคน สิ่งที่รอคอยที่สุดก็คือความรักนะคะ ความรักของคุณในช่วง ครึ่งปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มองภาพไพ่โดยรวมนะ มีแต่คนเข้าหาคุณนะคะ เราก็เริ่มจากคนโสดซิคนโสด ชาวปีมะเมียนะคะ มีไพ่เกี่ยวกับอัศวินถือถ้วยนะคะ ความรักของคนโสดอยู่ในโหมดว้าวุ่นใจสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ มีเข้ามาหลายคนนะ เวลาไม่มีก็ไม่มีเลย แต่เวลามีนี่ก็เข้ามาชอบพร้อมๆกันนะคะ ในหลายคนโสด แล้วก็มีเสน่ห์นะช่วงเนี้ย เหมือนกับว่าคุณมีเสน่ห์เหลือหลาย เป็นที่หมายตาหมายใจของคนที่พบเห็นคุณนะคะ หรือว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คุณเป็นคนมีเสน่ห์ช่วงเนี้ย ไม่ว่าใครเห็นนะ ก็รักก็ชอบนะคะ อยากเข้าหานะ มองว่าคนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีเคมีตรงกันเข้ากันได้ทุกอย่างนะคะ ได้ไพ่เกี่ยวกับ ความสมดุลนะ แล้วก็มีเคมี มีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้ทุกอย่างเลยนะคะ ในช่วงนี้คุณจะเจอเนื้อคู่นะคะ จะเป็นคู่แท้ในอนาคต ลักษณะบางคนอาจจะเจอทางไกลก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เดินทางไปเจอกันโดยบังเอิญนะ มีคนเข้ามาหลายคนนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงด้วย ไพ่โซเมตขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรสำหรับคนโสด หายเหงาได้เลยนะ ในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่คนดีๆเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ลักษณะจะเป็นคนทางไกลนะ ต่างชาติทางไกล หรือไม่ก็เขาอาจจะบินมาหาคุณในช่วงปลายปีก็ได้นะ หรือคุณอาจจะไปเที่ยวประเทศเขาก็ได้นะ มองว่าในหลายคนอาจจะได้พบเจอกันนะคะ ในช่วงเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณจะพบเจอเนื้อคู่ที่เป็นคนรวยมีฐานะดีเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ผู้มีอิทธิพลบทบาทมองว่าจะเป็นคนธาตุน้ำ น้ำก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามา แล้วก็คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ได้ไพ่ เหมือนกับว่ามีการฟาดฟันกันนะ ในตำแหน่งคู่ครองนะคะ แล้วก็แฮงแมนนะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า เกี่ยวกับบริวารคนรอบข้าง หรือว่าคนในชีวิตนะคะ ก้าวไม้เท้าเหมือนกับเหนื่อยๆนะ เกี่ยวกับชีวิตคู่นะคะ ในช่วงเนี้ยอาจจะมีเรื่องขัดใจกัน ระหองระแหงขัดแย้งทางคำพูดวาจานะคะ ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ หรือไม่ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกัน ก็ขอให้คุณจงระวังแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ มองจากไพ่แล้วชีวิตคู่ของคุณต่างคนต่างฝ่ายมีความอึดอัด ไม่สบายใจ หรือไม่ก็ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไร ขอให้คุณพยายามปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ภาพไพ่นะคะ มองว่าคุณและคนรักยังมีความเข้าใจห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ เห็นไหมภาพไพ่อะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะงอนๆกัน มีเรื่องไม่เข้าใจ แต่ไม่คุณก็คนรักก็ยังรักเข้าใจเอาใจใส่ดูแล take care กัน แล้วก็ยัง เหมือนกับว่าห่วงใยกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างฝ่ายแค่อาจจะงอนๆกันเฉยๆนะคะ แต่ไม่มีอะไรมากนะ เหมือนกับว่าบางคนน่ะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่ต่างคนต่างก็ยังรักกันดีนะคะ ขอให้คุณ พยายามที่จะทิ้งปัญหาต่างๆ แล้วก็พยายามพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ให้คิดว่าเดี๋ยวปัญหาก็จะผ่านไปนะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าคุณน่ะมีชีวิตคู่ที่ดีนะ มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ เห็นไหมช่วยเหลือสนับสนุน ต่างคนต่างฝ่ายก็ เกื้อกูลกันนะคะ ถือว่ามีไลฟ์สไตล์เดียวกัน มีความคิดเห็นที่เข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดี ต่อให้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญเห็นไหมเป็นไพ่สรุปอะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นภายในครอบครัวของคุณนะคะ เห็นไหมเป็นไพ่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสบายเกิดขึ้น ภายในคู่ครอบครัวและก็ความรักของคุณนะคะ เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆนะคะ ความรักของคุณน่ะ happy ending เลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยกับความรักของคุณในหลายคู่นะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่มีครอบครัว ถ้าถามว่าคนที่ห่างๆกันไปหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือว่า ต่างคนต่างอยู่หรือว่ามีปัญหากันไปก่อนหน้านั้นนะ บอกว่าจะกลับมา return นะคะ มองว่าจะมีโอกาสกลับมา return ยังไงขอให้คุณทำใจสบายๆนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณน่ะ คุณและคู่หรือว่าคนรักเนี่ย ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ เหมือนกับว่าเขาก็มีอีโก้สูง คุณก็มีอีโก้ ขอให้คุณลดทิฐิลงนะคะ ต่างคนต่างลดทิฐิลงก็จะดีนะคะ พยายามผ่อนปลน relax หรือว่าพยายามปล่อยวางนะคะ ผ่อนปลน อะไรที่หยวนหยวนกันได้ก็ขอให้หยวนหยวนนะคะ และสุดท้ายแล้วคุณจะมีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ได้ไพ่ The Sun นะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ